หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สาตาคิราติสหัสสา ยักขานีราทิวันนิโน นานาปภายสัมปันนา สทาโสถิงกโรนตุโน ยักษ์เทวดาสามพันตน อยู่ที่เขาสาตาคิรี มีผิวพรรณวรรณะสีเขียวเป็นต้น ผู้สมบูรณ์ด้วยรัศมีต่างๆ ขอจงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้า ในกาลทุกเมื่อเถิด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เวสามิตาปัญจสตา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุง สทาโสถิงกโรนตุโน ยักษ์เทวดาห้าร้อยตน อยู่ที่เขาเวสามิตะ มีผิวพรรณวรรณะต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีวรรณะ มีบริวารบันเทิงอยู่ มาชุมนุมกัน ขอจงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้า ในกาลทุกเมื่อเถิด สองร้อย กุมพีโรราชคาหิโก เวปุลลสะนิเวสนัง พิยโยนังสตะสหัสสัง ยักขานังปยิรุปาสติ โสยักเขหิปริวาโร สทาโสถิงกโรตุโน เทวดาชื่อว่ากุมพีระ อยู่ในพระนครราชคฤห์ วิมานของท้าวเธอนั้นได้แก่ยอดเขาเวปุลละ ท้าวเธอนั้นเป็นผู้อันหมู่ยักษ์หลายแสนตน เข้ามาปรนนิบัติรับใช้ ขอท้าวกุมพีระผู้มียักษ์เป็นบริวารนั้น จงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้า ในกาลทุกเมื่อเถิด สองร้อยหนึ่ง ปุริมัญจะทิสังราชา ทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ท้าวมหาราชนามว่า ทัตตรัตถะ ปกครองอยู่ในทิศบุรพา เป็นอธิบดีของพวกคนธรรพ์ ท้าวเธอมีบริวารมาก สองร้อยสอง ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทานามามหัพพรา โสราชาสหปุตเตหิ สทาโสถิงกโรตุโน แม้บุตรของท้าวเธอก็มีมาก นามว่าอินทะ มีกำลังมาก ขอท้าวทัตตรัตถะกับบุตรทั้งหลาย จงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้า ในกาลทุกเมื่อเถิด สองร้อยสาม ทักขินัญจะทิสังราชา วิรุณโหตังปสาสติ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ท้าวมหาราชนามว่า วิรุณหกะ ปกครองอยู่ในทิศทักษิณ เป็นอธิบดีของพวกกุมพัน ท้าวเธอมีบริวารมาก สองร้อยสี่ ปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหัพพรา วิรุณโหสหปุตเตหิ สทาโสถิงกโรตุโน แม้บุตรของท้าวเธอก็มีมาก นามว่าอินทะ มีกำลังมาก ขอท้าววิรุณหกะกับบุตรทั้งหลาย ขอจงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้า ในกาลทุกเมื่อเถิด สองร้อยห้า ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานันจะอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ท้าวมหาราชนามว่าวิรูปักขะ ปกครองอยู่ในทิศปัจฉิม เป็นอธิบดีของพวกนาค ท้าวเธอมีบริวารมาก